ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอตำนานคนเหล็กสายเดือด เดอะ เซอร์บิเนเตอร์ เนมานย่า วิดิช ตำนานแห่งความแข็งแกร่งสุดยอดปราการหลังของพรีเมียร์ลีก ลูกหนัก ลูกชน พร้อมปะทะหมด แม้จะจบด้วยเลือดก็ไม่เคยถอย กองหน้าฝ่ายตรงข้ามที่เจอเหมือนวิ่งใส่กำแพง นี่คือของแรงจากคนเหล็ก เนมานย่า วิดิช อย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจกดแชร์คลิป และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ และโปรดอย่าจำสับสนตัวเทพฟุตบอลมีเพจนี้เพจเดียว ช่องนี้ช่องเดียว ไม่เกี่ยวกับใคร ฝากบอกเพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ ตอนที่เขาย้ายมาแมนยูแทบไม่มีใครรู้จัก แต่อยู่นานไปยิ่งเป็นที่รักของแฟนบอล เพราะคาแรคเตอร์ระดับผู้นำพูดน้อยแต่ต่อยหนัก ใช้การกระทำพิสูจน์ในสนาม ความทุ่มเทแบบไปสุดทั้งตัว ไม่กลัวที่จะต้องเจ็บ หลายครั้งที่หน้าของเขาต้องเปื้อนเลือด เพราะความเดือดที่เขาพุ่งใส่คู่แข่งแบบไม่เกรงอันตราย ขอเพียงแค่ปกป้องไม่ให้ทีมเสียประตูได้ ต่อให้ต้องตายก็เป็นเรื่องเล็ก เรื่องเหล่านี้คือสิ่งที่วิดิชแสดงออกมาผ่านเวทีผืนหญ้ามาตลอดเวลาที่เล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และนอกเหนือจากเรื่องของความทุ่มเท ความโหด และความใจกล้าบ้าบิ่นของเขาแล้ว เขายังเป็นปราการหลังชั้นเยี่ยม ร่างกายใหญ่แต่ก็มีความเร็ว เล่นลูกกลางอากาศได้ดี ความสามารถในการอ่านเกมก็เป็นเลิศ เป็นตัวสต็อปเปอร์ที่เข้าชนคู่แข่งก่อน เพื่อให้ริโอเฟอร์ดินานด์คู่หูเข้ามาซ้อนได้แบบกางเกงไม่ต้องเลอะเพราะวิดิชกวาดให้หมดแล้วครับ การยืนคู่กันของวิดิชและลีโอ เป็นคู่เซนเตอร์ที่แข็งที่สุดในพรีเมียร์ลีกยุคนั้น พื้นที่ที่แม้แต่เคลาดปีเก้ก็แทรกขึ้นมาไม่ได้ สิ่งที่ทำให้วิดิชกล้าแกร่งต้องย้อนกลับไปในวัยเด็กของเขา เขาเกิดในเมืองอูซิเซ่ของยูโกสลาเวีย เมืองแห่งนี้เคยเป็นฐานที่มั่นของคอมมิวนิสต์ แต่เมื่อยูโกสลาเวียล่มสลายก็กลายเป็นเมืองเล็กๆ ที่มีการลงทุนเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน และพื้นที่อุตสาหกรรม พ่อของวิดิชทำงานในโรงงานในเมือง ช่วงที่เขายังเป็นเด็กประเทศก็ยังไม่สงบเท่าไหร่ เขาได้ยินเสียงปืน เสียงระเบิดอยู่บ่อยครั้ง วิดิชได้เล่าว่า ผมเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่ 6-7 ขวบ เล่นกับพี่ชาย โดยที่เราต้องรอให้เครื่องบินทิ้งระเบิดผ่านไปก่อน แล้วค่อยๆออกมาเล่นกันแถวแถวแฟลตที่เราอยู่ มันเป็นประสบการณ์ที่เลวร้าย เราได้ยินเสียงเครื่องบิน ได้ยินเสียงเมืองที่โดนทำลายพังพินาศ แต่ถ้าเราก้าวผ่านเรื่องแบบนี้มาได้ เราจะแกร่งขึ้น และได้เรียนรู้ชีวิตในอีกเส้นทาง นี่คือเหตุผลที่วิดิชไม่เคยกลัวแค่ปลายสตั๊ดคู่แข่ง เพราะเครื่องบินทิ้งระเบิดพี่ก็ฝ่ามาแล้ว แต่มันไม่ใช่แค่นั้นครับ เพราะสมัยที่เขาเป็นดาวรุ่งค้าแข่งอยู่กับเลสตาเบลเกตในบ้านเกิด เขามีเพื่อนสนิทชื่อว่าวลาดิเมียร์ ดิมิตรีเยวิชที่เติบโตมาด้วยกันเล่นฟุตบอลด้วยกันมา มีความฝันที่จะติดทีมชาติไปด้วยกัน จนวันที่ 1 ตุลาคมปี 2001 เพื่อนของวิดิชคนนี้หมดสติระหว่างลงซ้อม และเสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตาเขาด้วยโรคหัวใจ เรื่องนั้นกระทบต่อสภาพจิตใจของวิดิชในวัย 20 ปีอย่างยิ่ง โค้ชของทีมในตอนนั้น อย่างโซลันฟิลิโปวิชบอกว่าทีมต้องดูแลสภาพจิตใจของวิดิชอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียว แต่เขาก็ผ่านมันมาได้ เมื่อผ่านอุปสรรคมาแล้ว และเขาก็แกร่งขึ้น และมันแกร่งพอที่จะเป็นที่ยอมรับ และขึ้นไปเป็นกัปตันทีมด้วยอายุยังน้อย เขาอยู่กับเลสตาเบลเกตจนปี 2004 แล้วย้ายไปสปาร์ตักมอสโก ช่วงที่เขาอยู่กับมอสโกนี่เลยครับ ที่เป็นช่วงที่เขาฟอร์มดี เป็นกองหลังที่เล่นได้แข็งแกร่ง ยุคนั้นเซอร์เบียมีแนวรับที่แข็งแกร่ง และวิดิชก็เป็นนักเตะที่ฟอร์มดีมากๆ จนทำให้เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันไปดึงตัวเขามาในช่วงตลาดเดือนมกราคมปี 2006 ด้วยราคา 7 ล้านปอนด์ ช่วงแรกที่เขามาเขาสูงก็จริง แต่ไม่ได้ตัวหนาอย่างที่เราจำภาพได้ และเล่นบอลด้วยเท้าขวาได้เท่านั้นทำให้เขาเริ่มต้นจากการเป็นตัวสำรองที่ข้างสนาม แต่วิดิชมุ่งมั่น การมาอังกฤษของเขาไม่ใช่การมาเที่ยว เขาต้องการมาประสบความสำเร็จ เขาเข้ายิมอย่างหนัก และฝึกเล่นบอลด้วยเท้าซ้ายเพื่อไม่ให้ตัวเองมีจุดอ่อน และสร้างร่างกายที่เหมาะกับฟุตบอลอังกฤษ ที่เน้นการปะทะอย่างหนักหน่วง เขาใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในซีซั่นถัดมา และยึดตำแหน่งตัวจริงของทีมได้ เขาเป็นกำลังสำคัญในแผงแนวรับ พาทีมคว้าแชมป์ลีกสมัยแรกได้ในฤดูกาล 2006-2007 ฤดูกาลถัดมาเขาเป็นตัวจริงของทีมอย่างต่อเนื่อง และพาทีมเป็นแชมป์ลีกได้อีกสมัย รวมถึงยังคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี 2008 ได้ด้วย และในซีซั่น 2008-2009 คือความพีคสุดขีด เขาพาทีมคว้าแชมป์ลีกได้อีกสมัย เท่ากับเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก 3 สมัยซ้อน เป็นแชมป์สโมสรโลก และแชมป์ลีกคัพอีกหนึ่งรายการ เขาคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสร และรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีก ซึ่งนับว่ายากมากที่นักเตะแนวรับจะคว้ารางวัลนี้ได้ ในช่วงปี 2010 เขาได้รับปลอกแขนกัปตันทีมชั่วคราว เนื่องจากกัปตันทีมตัวจริงอย่างแกรี่เนวิลบาดเจ็บ จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2011 ยังไม่จบซีซั่นดี เนวิลก็ประกาศแขวนสตั๊ดเพราะทนอาการเจ็บเรื้อรังไม่ไหว เซอร์อเล็กต้องหากัปตันตัวจริงให้ทีม ในประวัติศาสตร์ของแมนยูไนเต็ดไม่เคยมีกัปตันทีมที่เป็นนักเตะจากนอกเกาะอังกฤษและไอร์แลนด์เลย มีแค่เอริกคันโตนาคนเดียวเท่านั้นที่เป็นฝรั่งเศส ตอนนั้นเฟอร์กี้มีตัวเลือก2คนคือวิดิชและลีโอเฟอร์ดินานด์ซึ่งลีโอนับว่าเป็นคนที่สื่อคาดการณ์เพราะเขาเป็นกัปตันทีมชาติของอังกฤษแทนจอห์นเทอร์รี่ที่โดนปลด เคยเป็นกัปตันให้ลีดและเคยเป็นกัปตันชั่วคราวของแมนยูไนเต็ดหลายนัด ลีโอเป็นคนที่มีอิทธิพลในห้องแต่งตัว ปลุกใจเพื่อน เสียงดังกระตุ้นทุกคน แต่สิ่งหนึ่งที่เฟอร์กี้ไม่ชอบ คือความที่เขาเป็นนักกีฬาเซเลบของประเทศนี้ เขามีข่าวนอกสนามบ่อย ขณะที่อีกหนึ่งปัญหาคือเขาได้รับบาดเจ็บบ่อยในช่วงนั้น ลงสนามต่อเนื่องไม่ได้ ขณะที่วิดิชแม้จะดูเป็นคนเงียบๆ แต่เขาก็ทุ่มเท และมีความเป็นมืออาชีพสูง แถมก็เคยเป็นกัปตันทีมเลสตาร์มาตั้งแต่หนุ่มๆเหมือนกัน และสิ่งที่เขาดีกว่าลีโอ คือเขาไม่มีข่าวนอกสนาม เป็นคนง่ายๆ ใช้ชีวิตเรียบๆ ไม่ได้เป็นที่สนใจของสื่อ รวมถึงลงสนามได้ต่อเนื่องในช่วงนั้นทำให้ปลอกแขนกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปอยู่ที่เขา วิดิชทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นตัวอย่างที่ดีทั้งตอนซ้อมและในสนาม เขาเต็มที่เสมอ เซอร์อเล็กเคยเล่าว่า ครั้งหนึ่งตอนซ้อมเขาอัดหลุยส์ซาฮาจนกลิ้ง แล้วค่อยไปช่วยให้ลุกขึ้น แล้วพูดว่าโทษทีเพื่อน นี่มันหน้าที่ฉัน นี่คือสิ่งที่ฉันต้องทำ เซอร์อเล็กต้องตะโกนปราม บอกว่าให้เบาหน่อย เดี๋ยวเพื่อนเจ็บ วิดิชก็ตะโกนบอกขอโทษครับบอส แต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกผิดอะไรหรอก เขาแค่ชอบการเล่นเกมรับมากๆเท่านั้น เขาเล่นกับแมนยูไนเต็ดทั้งสิ้น 300 นัด ยิงได้ 21 ประตู คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 5 สมัย ลีกคัพ 3 สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 1 สมัย สโมสรโลก 1 สมัย ที่สำคัญเขาได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกอีกสมัย ในฤดูกาล 2010-2011 เท่ากับว่าเขาได้รางวัลนี้ถึง 2 สมัย ซึ่งจนถึงตอนนี้มีแค่เทอรี่ อองรี และคริสเตียโน่ โรนัลโด รวมถึงเควิน เดบรอยน์เท่านั้น ที่ได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยม 2 สมัยแบบวิดิช และเขาเป็นคนเดียวที่เป็นนักเตะกองหลัง วิดิชอำลาทีมไปในปี 2014 ครับ เพราะตอนนั้นเขาช้าลงมากแล้ว เล่นในอังกฤษลำบาก รวมถึงอาการบาดเจ็บรุมเร้า เขาย้ายไปเล่นให้กับอินเตอร์มิลาน ก่อนจะแขวนสตั๊ดไปในปี 2016 เพราะมีอาการบาดเจ็บหนักจนต้องยกเลิกสัญญากับทีม วิดิชเป็นเหมือนคนเหล็ก เหมือนฉายาเซอร์บิเนเตอร์ของเขา แข็งแกร่งดุดัน เหมือนเป็นเครื่องจักรที่ถูกโปรแกรมมา เล่นได้อย่างมีวินัย แต่ภายในใจก็เปี่ยมไปด้วยความเป็นมืออาชีพ รวมถึงมีความรักเพื่อนร่วมทีมและครอบครัว เขาคือปราการหลังที่ยอดเยี่ยมที่สุดของพรีเมียร์ลีกอย่างไม่ต้องสงสัย ทั้งแชมป์ลีกคว้าได้ถึง 5 สมัย และเป็นนักเตะยอดเยี่ยมของลีก 2 สมัย นั่นทำให้เขาเป็นตำนานอย่างแท้จริง ในแบบที่ทุกวันนี้ก็ไม่รู้ว่าแมนยูไนเต็ดจะได้เจอกองหลังแบบเขาอีกไหม ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ